ปัจจุบันสถานการณ์ปัญหาในสังคมมีความซับซ้อนมากขึ้น รวมทั้งวิกฤตเศรษฐกิจ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง นำมาซึ่งผลกระทบอย่างรุนแรงไปทั่วโลก ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น
ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผลกระทบจากโควิด-19 ซึ่งจากวิกฤตนี้เรามองเห็นโอกาส ถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับโครงสร้างจากระบบเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าที่ติดอยู่ในกับดักทำมากได้น้อย ไปสู่ระบบเศรษฐกิจการสร้างมูลค่า เพื่อตอบโจทย์การทำน้อยได้มาก และถือเป็นการต่อยอดการขับเคลื่อนแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาเมืองสมุนไพรของรัฐบาลในปี 2560 ถึงปี 2564 ไปสู่การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG พ.ศ. 2564 ถึง 2569 ยกระดับภาคการเกษตรดั้งเดิมไปสู่เกษตรอัจฉริยะ Smart Farming และเกษตรปลอดภัย GAP เพื่อเป็นทางรอดให้แก่ประเทศ ซึ่งอย่างครอบคลุมการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่ โดยอาศัยคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่มีอยู่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศ มาผนวกกับการบริหารจัดการสมัยใหม่ เติมเต็มด้วยองค์ความรู้ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อสร้างเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นการเปิดโอกาสให้แต่ละพื้นที่สามารถพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง และรวมกันเป็นกลุ่มอย่างมีพลัง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ตามแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาเมืองสมุนไพรของรัฐบาลในปี 2560 ถึงปี 2564 จังหวัดพิษณุโลกจัดเป็นเมืองสมุนไพร มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาสมุนไพรอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง โดยอาศัยกลไกของประชารัฐ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานพัฒนาเมืองสมุนไพรในกลุ่มคลัสเตอร์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อีกทั้งพบว่าจังหวัดพิษณุโลกยังมีวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลบางกระทุ่ม ที่ดำเนินการเรื่องการผลิตสมุนไพรในการรักษาโรค โรงพยาบาลพรหมพิราม เปิดให้บริการการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ยังขาดแคลนสมุนไพรที่ใช้ในการผลิตยา ต้องหาซื้อสมุนไพรจำนวนมากจากแหล่งปลูกภายนอกจังหวัด สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก มุ่งสร้างความมั่นคงในภาคเกษตรกรรม นำไปสู่ฐานเศรษฐกิจหลักที่ยั่งยืนของจังหวัดพิษณุโลก มุ่งส่งเสริมให้มีการจัดการทรัพยากรการผลิตทางการเกษตร และโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ตลอดจนส่งเสริมการผลิตสู่ระบบมาตรฐาน เน้นเทคโนโลยี ลดต้นทุนการผลิต การจัดการสินค้าเกษตร โดยให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของตลาด และส่งเสริมให้มีการสาธิตถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสม และข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเอง และได้เล็งเห็นความสำคัญของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการนำของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดพิษณุโลก ถือเป็นหน่วยงานหลักของพม.ในระดับพื้นที่ ซึ่งขับเคลื่อนการดำเนินงานของทีมพม.จังหวัดพิษณุโลก ภายใต้แนวคิดบ้านเดียวกัน One Home มุ่งพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ เต็มศักยภาพ และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งสร้างเสริมเครือข่ายจากทุกภาคส่วน ในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคม พัฒนาองค์ความรู้ ขีดความสามารถ และระบบบริหารจัดการด้านการพัฒนาสังคม ตลอดจนจัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศ เพื่อให้ประชาชนมีหลักประกันและมีความมั่นคงในชีวิต โดยมีหน่วยงานภายใต้วันโฮมที่มุ่งขับเคลื่อนงานภายใต้เป้าหมายเดียวกัน คือสร้างสังคมดี คนมีคุณภาพ โดยในจังหวัดพิษณุโลก มีหน่วยงานวันโฮมขับเคลื่อนงานบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินทำกินของราษฎร และกรณีพิพาทเพื่อให้ราษฎรประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง โดยชอบด้วยกฎหมายจำนวน 2 หน่วยงาน ได้แก่ 1. นิคมสร้างตนเองบางระกำจังหวัดพิษณุโลก มีประชากร 42,600 คน พื้นที่ 239,063 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร และพิษณุโลก ซึ่งในส่วนนี้เป็นพื้นที่ในเขตจังหวัดพิษณุโลก 169,693 ไร่ ปัจจุบันนี้ได้มีเกษตรกรผู้ครอบครองทั้งหมดแล้ว ยังคงมีเหลือพื้นที่ที่ไม่สามารถจัดสรรได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่สำหรับเป็นที่ทำการนิคม บ้านพักราชการ และพื้นที่สงวนทำการเกษตรของนิคม รวม 298 ไร่ สามารถนำมาใช้เพื่อการส่งเสริมทางการเกษตร ตาม MOU ได้จำนวน 100 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่สงวนไว้ตามแผนพัฒนาผู้มีรายได้น้อย ในขณะนี้นิคมสร้างตนเองบางระกำจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการทางการเกษตรในพื้นที่ของนิคม สามารถรองรับการขับเคลื่อนประเทศไทยโดยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ได้ในบางส่วน ได้แก่การปลูกป่าสักจำนวน 33 ไร่ ปลูกมะม่วงหิมพานต์ 10 ไร่ ปลูกยูคาลิปตัส 43 ไร่ ปลูกยางพารา 10 ไร่ สำหรับพืชสมุนไพรได้แก่ มะกรูด มะนาว ตะไคร้ รวม 3 ไร่ และว่านหางจระเข้ที่เพิ่งปลูกจำนวน 1 ไร่ พร้อมเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกฟ้าทะลายโจรจำนวน 1 ไร่ และเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกกัญชงและกัญชาจำนวน 8 ไร่ ทั้งนี้ นิคมประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำทำการเกษตร และสนับสนุนให้แก่ราษฎรในพื้นที่ โครงการจัดที่ดินทำกินให้คนจน คทช.จำนวน 27 ครอบครัว 81 ไร่ ซึ่งในเบื้องต้น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ได้ประสานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 กำแพงเพชร สำรวจพื้นที่สำหรับขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล และวางแผนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 1 ไร่ต่อไป 2. นิคมสร้างตนเองทุ่งสานจังหวัดพิษณุโลก มีประชากร 74,859 คน พื้นที่ 136,150 ไร่ ปัจจุบันนี้ได้มีเกษตรกรผู้ครอบครองทั้งหมดแล้ว ยังคงมีเหลือพื้นที่ที่ไม่สามารถจัดสรรได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่สำหรับเป็นที่ทำการนิคม บ้านพักราชการ และพื้นที่สงวนทำการเกษตรของนิคมรวม 689 ไร่ สามารถนำมาใช้เพื่อการส่งเสริมทางการเกษตรตาม MOU ได้จำนวน 39 ไร่ ในขณะนี้นิคมสร้างตนเองทุ่งสานจังหวัดพิษณุโลกได้ดำเนินการทางการเกษตรในพื้นที่ของนิคม สามารถรองรับการขับเคลื่อนประเทศไทย โดยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ได้ในบางส่วน ได้แก่ ส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองมะคัง ผักในมุ้งปลูกเมลอน แตงโมรูปหัวใจ ในพื้นที่นิคมทุ่งสาน 3 ไร่ และสวนพริกแกงจำนวน 10 ไร่ ประกอบด้วยปลูกข่า 5 ไร่ ปลูกขิง 3 ไร่ และปลูกมะกรูด 2 ไร่ โดยผลผลิตที่ได้ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรทับเยเชียง ได้ทำการรับซื้อทั้งหมด สร้างรายได้และพัฒนาศักยภาพ ด้านการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ให้กับสมาชิกบ้านน้อยในนิคมจำนวน 13 รายอย่างต่อเนื่อง ในการนี้วิสาหกิจชุมชน ปลูกและแปรรูปสมุนไพรทับยายเชียงอำเภอพรหมพิราม ซึ่งเป็นสมาชิกของนิคมสร้างตนเองทุ่งสานจังหวัดพิษณุโลก มีศักยภาพในการเป็นแหล่งปลูก ศูนย์รวบรวมสมุนไพรจากเครือข่ายเกษตรกรเพื่อจำหน่าย รวมทั้งการจัดตั้งธนาคารพันธุ์พืช ตลอดจนการพัฒนาเครือข่ายผู้ปลูกสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มเปราะบางให้พัฒนาอย่างยั่งยืนได้อีกด้วย เพื่อประสานความร่วมมือเชิงบูรณาการ ในการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตามความเหมาะสม และเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของกลุ่มเปราะบาง และเครือข่ายเกษตรกรให้ทันต่อสถานการณ์ จึงกำหนดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือเรื่อง พืชทางเลือก สมุนไพรเศรษฐกิจฐานราก ระหว่างสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกกับ 9 หน่วยงานสำคัญ ได้แก่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก สถาบันการศึกษาและหน่วยงานภาครัฐ ทั้งมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก ให้การสนับสนุนด้านองค์ความรู้ นวัตกรรม ที่เหมาะสม ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากพืชทางเลือกสมุนไพรเศรษฐกิจฐานราก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนกำลังพล และส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์พืช ไปสู่ระบบเกษตรกรรมยั่งยืน โดยนวัตกรรมที่เหมาะสม นำไปสู่ความเข้มแข็งของผู้ด้อยโอกาส เกษตรกรและชุมชนด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม นิคมสร้างตนเองบางระกำ และนิคมสร้างตนเองทุ่งสานจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายเพื่อนำร่อง ตลอดจนเครือข่ายเกษตรกร ผู้ปลูกสมุนไพรจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการรวมพลัง รวมกันในการขับเคลื่อนพืชทางเลือกสมุนไพรเศรษฐกิจฐานราก อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อประโยชน์สุขของกลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง และเครือข่ายเกษตรกรต่อไป